สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเมนู ผัดซีอิ๊วเส้นบุกนะคะ เป็นเมนูสุขภาพที่อร่อยแล้วก็น่าลองทำค่ะ ส่วนประกอบนะคะไม่ยากเลยมีแค่ 5 อย่างเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นเนื้อไก่ 100 กรัม หมักกับซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง ใบคะน้านะคะ 1 ต้นนะคะ หรือตามชอบ แล้วก็ซีอิ๊วดำ ที่ขาดไม่ได้ก็คือบุกเส้นใหญ่นะคะ เราจะนำซีอิ๊วดำมาผสมกับบุกเส้นใหญ่ไว้รอก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตั้งกระทะ แล้วก็นำทุกอย่างลงไปในกระทะได้เลย จากนั้นค่ะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ตามด้วยไข่ไก่ 1 ฟองค่ะ เราก็จะยีให้มันเข้ากันนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่นะคะที่หมักกับซอสหอยนางรมแล้วเรียบร้อยนะคะ เนื้อไก่ 100 กรัม ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน ต่อด้วยบุกเส้นใหญ่ 100 กรัมที่คลุกเคล้ากับซีอิ๊วดำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบคะน้าตามชอบค่ะ และผัดให้เข้ากันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เมนูนี้อร่อย confirm แล้วก็ง่ายด้วยดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะอร่อยกับเมนูสุขภาพ ผัดซีอิ๊วบุกเส้นใหญ่ เมนูสุขภาพเมนูต่อไปจะเป็นเมนูอะไร ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ